ค่ะ มื้อนี้ก็สิมาตำข้าวปุ้นเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดที่แบบว่ามักกินตำข้าวปุ้นก็เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ได้เนาะค่ะ นี่ค่ะ เครื่องก็สิมีประมาณนี้จ้ะ มีบักพริก เขือเคือ มะนาว แล้วก็บักกอกค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องเอาบักพริกลงก่อน อันนี้เป็นพริกชี้ฟ้าเนาะค่ะ มีสีแดงสีเขียว ใส่ลงไป ตามด้วยกระเทียมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงนิดหน่อย เพื่อว่าเวลาตำสิได้บ่กระเด็นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี้ก็ตำ ตามด้วยเครื่อง มะเขือเคือ มะกอก คล้ายๆ กับตำบักหุ่งแหละค่ะพี่น้องค่ะ บีบลงไป ตามด้วยมะนาว น้ำปลาแดกค่ะพี่น้อง 2 ช้อน ผงนัว น้ำปลานิดหน่อยค่ะ ยั่วยั่วค่ะ ก็สิประมาณนี้ค่ะ ต่อมาก็ใส่เส้นข้าวปุ้นเลยจ้า ทีนี้ ยั่วยั่วยั่ว ต่อมาเทใส่จานนะคะพี่น้องคะ โอ้ ตาแซ่บคัก โอ้ กลิ่นหอม เรียบร้อยค่ะ ตำข้าวปุ้นค่ะ